สำหรับการจะเริ่มต้นอยู่รอดอยู่ได้อยู่ดีนะคะ ในการวางแผนการเงินวันนี้เนี่ยเข้าใจว่ามีความท้าทายมากๆนะคะ มีความไม่แน่นอนสูงทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคม เรื่องของภัยธรรมชาติ เรื่องของกระทั่งเทคโนโลยีนะคะ เราจึงมานั่งพูดคุยกันอยู่นี้นะคะว่า 45 จะรอดหรือเปล่า และจะอยู่รอดยังไง ถ้าเป็นสูตรของการอยู่รอด อยู่ได้อยู่ดีณนาทีนี้เลย ควรจะต้องเริ่มทำอย่างไรก่อน
ค่ะในมุมมองของทางเรานะคะก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวางแผนทางการเงินเนี่ยอยากเริ่มว่าต้องมีความตั้งใจก่อนว่าเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอันเนี้ยพอเรามีความตั้งใจแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะก็คือเราต้องรู้จักตัวเองด้วยว่าตัวเราเนี่ยมีรายรับรายจ่ายหนี้สินทรัพย์สินมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างตัวเองจะรู้ดีที่สุดนะคะ ถัดมาเราก็จะต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคะถัดมาอีกเราก็จะมีในเรื่องของการสร้างฐานความมั่งคั่งในเรื่องของการแบ่งเงินว่าเงินจะใช้แบบไหนนะคะก้อนนี้จะไปใช้ลงทุนก้อนนี้จะเก็บก้อนนี้จะเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉินนะคะอันที่4ก็คือเป็นในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะคะแล้วก็อันที่5ก็คือการลงทุนให้เติบโตอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของสิ่งหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจแล้วเนี่ย ก็อยากที่จะให้มาคุยกับคนที่มีความรู้นะคะอย่างเช่นคนที่อยู่ในห้องนี้หลายท่านนะคะที่มีคุณวุฒิ AFPT CFP ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้นะคะนอกจากนี้เองนะคะถ้าใครมีความตั้งใจแล้วนะคะอยากให้ลองเข้ามา วางแผนทางการเงินกับทาง TISCO นะคะสามารถที่จะสแกนลองเล่นดูได้นะคะชื่อโปรแกรม My Goal อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่วางแผนทางการเงินอย่างครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝั่งการเงินในเรื่องของฝั่งประกันนะคะแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวที่เราต้องการนะคะโดยสรุปภาพรวมถ้าจะฝากอะไรเพิ่มเติมนะคะอันแรกก็ขอให้มีความตั้งใจพอตั้งใจแล้วก็อยากให้ทำทันทีและทำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ เริ่มที่ความตั้งใจก่อนนะคะ แต่ว่าอย่าลืมรักษาความต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ